ลาไปไหนมาไหนกับผมทิ้งนะโหยใบไม้เต็มรถ
ออก มาแล้วจ้า
ว่าแล้วในประเภท30ไปพายครับดูสิว่าหนุ่มสายย่อครับดูสิว่าหนุ่มสายย่อร่องน้ำแดงจะผายแรงจะผายแรงแสงได้หรือไม่ได้ไหนเมื่อร่องน้ำน้ำเงินร่องน้ำน้ำเงินพรายเพชรครับเรือดังเรือดีจากเมืองเพชรบุรีครับอยู่ร่องน้ำน้ำเงินฝั่งอนนเอาเลยเฮโลเฮโลสารพาได้คู่นี้ออกกันมาน้ำเป็นฟองวอยฟอยน้ำเข้าหูเข้าตาจับหน้าจับตาก็ไม่ได้กุ้งหอยปูปลาอยู่ไม่ได้แล้วสนามนี้
อยู่ไม่ได้แล้วเพราะความสกัดจากกันก็ฝีพายทั้งคู่หนุ่มสายย่อจากจังหวัดราชบุรีเที่ยวแรกชนะไปแต่เที่ยวนี้อยู่ร่องน้ำสีแดงจะทำได้เมื่อพรายเพชรเที่ยวแรกแพ้ไปแต่เที่ยวนี้สลับสายน้ำอยู่ร่องน้ำเงินของเสสอลอยเที่ยวนี้ไอ้เป้จะทำได้ไอ้เป้ไอ้ปืนจะทำได้หรือไม่ได้
ได้ไม่ได้เรือราชบุรีกับเพชรบุรีมาซัดกันสมุทรสาครใครดีใครอยู่ใครไปใครไปร่องน้ำแดงร่องน้ำแดงดูที่ว่าสายย่อจะตามทันหรือไม่ทัน
เอาเลยเรือคู่นี้ไม่ธรรมดาเลยว่าในเมื่อไอ้หนุ่มสายย่อกับพรายเพชรเรื่องร่องน้ำได้ว่าทีนี้สายย่อพายเพชรสายย่อ
พายเพชร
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 สายย่อ
พายเพชรพรวดเข้าเส้นชัย
ครับผลการตัดสิน ร่องน้ำแดง ร่องน้ำแดงครับหนุ่มสายย่อเป็นฝ่ายชนะหนุ่มสายย่อเป็นฝ่ายชนะครับ
โอ้ยเป้เอ้ยนำมาด้วยนะเป้
นำมาด้วยนะ
พอปืนไปส่งท้ายแค่นั้นเรือสุดรวบ